คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณสมพิษพิมลสิริรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณสมพิษพิมลสิริมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้ร่วมรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทาน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าสัพพทานังธัมมทานังชินาติ ก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณสมพิษพิมลสิริ จงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ปณิดาสิริกุลวิเชษฐ์และครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพครับก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ปณิดาสิริกุลวิเชษฐ์และครอบครัวกันในคืน วันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้ว ขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังธัมมะปัจจัยตามคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับสาให้ดีสิครับ ที่นี่ก็มีเทวดาที่บ้านเราก็มีในป่าในดงมีเทวดาหมด คนทำบาปคนทำความชั่วเทวดาเขารับรู้หมด8 ค่ำเทวดาสายเขามีที่ประชุมกันนะครับ เขาประชุมกัน เพราะฉะนั้น ผู้นำผู้ดูแลผู้ปกครองเนี่ย เขาเป็นชั้นอย่างมนุษย์ก็มี ผู้ใหญ่บ้าน มีกำนัน นะมีอบต.มีผู้ว่า ในอำเภอปลัดอำเภอจังหวัดใช่ไหมล่ะฮะ นะ ท่านผู้ว่าต้องไปกวดทุกบ้านไหมครับ ไม่ต้อง นะ ผู้ใหญ่บ้านกำนันท่านนายอำเภอรายงานตามลำดับ เช่นเขามีการปกครองดูแลเป็นชั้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 น แม้แต่เทวดาทั้งหลายก็เหมือนกัน ปกครองดูแลกันเป็นชั้นชั้น8 ค่ำ 15 ค่ำ วันอุโบสถมีใครบ้างนะที่ดูแลบิดามารดา ไหว้พระสวดมนต์สมาทานศีลนะดูแลสมณะชีพราหมณ์ มีไหม เทวดาทั้งหลาย ต้องนำข้อมูลที่อยู่ในความดูแลของตนเหมือนผู้ใหญ่บ้านนะ ต้องไป รายงานท่านกำนันกำนันไปรายงานท่านนายอำเภออำเภอรายงานผู้ว่าใช่ไหมฮะ นี่ครับเหมือนกันเหมือนกันเลย เช่น เป็นมนุษย์ก็มีมนุษย์ปกครอง ไม่แค่มนุษย์ปกครองเทวดาก็ยังปกครองด้วย เทวดาปกครองด้านศีลธรรม ด้านคุณความดี ก็นำรายงาน นำ ความประพฤติของมนุษย์เนี่ยไปรายงานกับเทวดา ที่ปกครอง สูงขึ้นไปอีกทีนึง ดังนั้น มนุษย์อยู่ในความปกครองของท้าวจาตุมหาราชท้าวจาตุมหาราชก็อยู่ความปกครองชั้นดาวดึงส์ดาวดึงส์ก็อยู่ความปกครองชั้นยามา ยามาก็อยู่ความปกครองของชั้นดุสิตดุสิตก็อยู่ความปกครองชั้นนิมมานรตี นิมมานรตีก็อยู่ความปกครองชั้นปรนิมิตวสวัตตีฉะนั้นปรนิมิตวสวัตตีเนี่ย ปรนิมิตสวัตตีเนี่ย ได้ชื่อว่า เป็นมาร เป็นมารเทวบุตรมารนะ เทวบุตรมารนี่หมายถึงเทวดาชั้นปรนิมิตวสวัตตีนะฮะ เขาดูแลทั้งหมดนะฮะ ดูแลทั้งหมดแล้วนะ ทั้ง6ชั้นมนุษย์ด้วยนะครับแม้มนุษย์เนี่ยจะพ้นจากวิสัยของการปกครองดูแลของเทวดาชั้นปรินิมิตวตีเขายังขวางนะฮะ มารนี่แปลว่าขวางนะฮะ ขวาง ฉะนั้นสิทธัตถะออกอภิเนษกรมใช่ไหมครับ ออกอภิเนษกรมคืออะไรฮะ ออกบวช ออกบวชเนี่ย เทวดานำเท่าไหร่ครับข้างหน้า 60,000 ข้างหลัง 60,000 ซ้าย 60,000 ขวา 60,000 ห้อมล้อมนะฮะ ห้อมล้อม ห้อมล้อมสิทธัตถะ ออกบวชครั้งเนี้ย ข้างหน้า 60,000 ขวา 60,000 ซ้าย 60,000 หลัง 60,000 นะครับ แต่ เทวบุตรมารเหนือกว่าเทวดาทั้งหมด ปรากฏเบื้องหน้า ท่านสิทธัตถะ ท่านจงรออีก7 วันท่านก็จะได้เป็นจักรพรรดิ ท่านจงกลับเถอะ จักรพรรดิรอท่านคอยอีก7 วันเท่านั้นเอง สิทธัตถะว่าท่านเป็นใคร เราไม่ต้องการ ท่านจงหลีกเราไป เห็นไหมครับ นั่นคือเทวบุตรมารครับขวาง นั่นท่านทำสมาธิสิครับ ท่านทำสมาธิจิตท่านสงบปุ๊บ เดี๋ยวแสงสว่างเกิดแล้ว เห็นแล้วเลข9เลข3มาแล้ว โอ้โหมาแล้ว นั่นแหละครับมาหรือเปล่าครับ แสงสว่างนั้นฌานยังไม่เกิดนะครับ เป็นเพียงอำนาจของ ความสงบมาเกิดแสงสว่างเกิดขึ้นในจิตได้ หย่อนเลขมาให้ตัวเลข9แล้วก็เลข3ท่านั้นแหละครับออกแน่งวดนี้ แล้วมันออกจริงๆอ่ะ ทีหลังก็ไม่ต้องทำเลยครับสมาธินะ ทำเพื่อมันเห็นเลขอย่างเดียวนี่มาหรือเปล่าครับ ขวางฮะ ขวางอะไรฮะ ขวางไม่ให้ได้ปฏิภาคนิมิตขวางไม่ให้ได้ฌานฌานจะเกิดก็เกิดไม่ได้ครับ ขวางฮะ นี่ฮะ ฉะนั้น เทวดาชั้นปรินิมิตวสวัตตีเนี่ย ได้ชื่อว่าเทวบุตรมารเนี่ย เทวบุตรมารแต่ไม่มีเทพธิดามารนะฮะ นั่นสุภาพสตรีสบายใจได้เราปลอดภัย ผู้ชายแหละ เป็นมาร นะ เนี่ย ท่านทั้งหลาย ฉะนั้น การทำความดีสมาทานศีลไหว้พระสวดมนต์ เทวดาทั้งหลายเขาก็ ดูแลคุ้มครอง อ้าวแล้วคนที่ถูกน้ำท่วมอ่ะก็ไหว้พระสวดมนต์นะทำไมถูกน้ำท่วมอ่ะมานี่หรือเปล่าเนี่ย มาใช่ไหมทำไมถูกน้ำท่วมมา จำไว้นะฮะ เหตุใกล้ กับเหตุไกลนะฮะ นี่ครับ ใครเข้าใจนะฮะ กรรมกับวิบากอันไหนมีกำลังแรงกว่ากันครับ จำไว้นะฮะที่เราไหว้พระสวดมนต์สมาทานศีลเนี่ยเป็นกรรมใช่ไหมครับ เป็นกรรมนะฮะและก็เป็นกรรมใหม่นะ เป็นกรรมใหม่วิบากเนี่ยหมายถึงผลของกรรมเก่านะฮะ เพราะฉะนั้นกรรมใหม่เนี่ยจะไปตัดวิบากไม่ได้ครับ ตัดไม่ได้ครับ นั่นที่เขาไปตัดกรรมตัดอะไรตัดวิบากมันตัดไม่ได้ เพราะกำลังของวิบากเนี่ยมันแรงยิ่งกว่ากำลังของกรรมใหม่ ฉะนั้นอ้าวเราก็ไหว้พระเราก็สวดมนต์นะ แต่ทำไม จึงต้องถูกน้ำท่วม ไหว้พระสวดมนต์เป็นกรรมใหม่ ส่วนภัยที่เราได้ทำไปแล้วเป็นกรรมเก่า ถึงจะไหว้พระสวดมนต์ก็ถูก นะ ฉะนั้นเทวดาช่วยเราได้เฉพาะ ผลของกรรมเก่าเราไม่มีนะครับ วิบากของเราไม่มีนะเทวดาช่วยได้นะครับ ต้องให้เข้าใจไปก่อนนะฮะ งั้นเดี๋ยวจะหาว่าเราก็สวดมนต์นะทำไมต้องถูกน้ำท่วม อาจารย์สอนไม่ตรงแล้วไม่ถูกต้องแล้วล่ะไม่ใช่นะฮะ แต่ท่านทั้งหลาย แม้แต่พระพุทธเจ้า ได้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ย นะอำนาจการตัดกิเลสเนี่ยเป็นกรรมใหม่นะตัดกิเลสได้หมดแล้วนะฮะแต่วิบากกรรมเก่าตัดได้ไหมฮะ ตัดไม่ได้ยังต้องถูกด่ายังต้องเคล็ดยังต้องยอกยังต้องป่วยใช่ไหมครับ นั่นเป็นเรื่องของผลของกรรมเก่า นะ พระมหาโมคคัลลานะเราเรียนแล้วนะฮะใช่ไหม เป็นพระอรหันต์นะมีฤทธิ์นะ ยกเว้นพระพุทธเจ้าเสียแล้วไม่มีใครจะมีฤทธิ์เสมอเท่ากับ มหาโมคคัลลานะ แต่มีฤทธิ์และเหาะหนีผลของกรรมเก่าได้ไหมฮะ ไม่ได้ นะฮะให้มีฤทธิ์อย่างมหาโมคคัลลานะยังเหาะหนีกรรมเก่าที่ทำไว้ไม่ได้ เพราะนั้นให้เราได้เข้าใจชีวิตเรา เรียนซะ เรียนซะให้รู้เรื่องกรรมเรื่องผลของกรรม นะกรรมใหม่กรรมเก่า อันนี้สำคัญมาก นะชีวิตเราเนี่ย กรรมเก่าเนี่ยตัดไม่ได้ต้องทำใจไว้ นะถ้าเรามีอภิญญาเราจะรู้เลยนะ แม้เราขณะเนี้ยทำกรรมใหม่ไว้อย่างเลอเลิศเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่า กรรมเก่าเขาจัดสรรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตายปุ๊บยังต้องไปตกนรกก่อนนะ ยังต้องไปตกนรกก่อนนะ เพราะฉะนั้น ภพของเราเนี่ยจัดไปเรียบร้อยแล้วด้วยกรรมเก่าที่ทำไว้เป็นอย่างดีครับ นั้นกรรมใหม่ที่ทำไว้ก็เข้าบัญชีไว้อีกเหมือนกันนะครับทำไว้ในปัจจุบันนี้ก็รอผลไปเบื้องหน้า ฉะนั้นเรียนรู้เรื่องกรรมเนี่ยมันมีผลดี ผลดีตรงที่ว่ากรรมใหม่ นะฮะเราทำแล้ว ก็มีวิบากมีผล แต่วิบากของผลที่เราทำเนี่ยจะมีกำลังแรงแก่กล้ามากไหมถ้ามีกำลังแรงแก่กล้ามากก็ให้ผลก่อนได้ เราหยิบก้อนหินมานะฮะเอามากำมือนึง นะ แล้วก็ปล่อยลงไป นะมันถึงพร้อมกันไหมฮะ ไม่พร้อมอันไหนมันถึงก่อนแล้วฮะ ก้อนใหญ่ที่หนักมากไอ้ที่หนักมากต้องถึงก่อนใช่ไหมเช่นเดียวกันฮะกรรมทั้งหลายที่เราทำมาอันไหนมีกำลังมาก อันไหนมีกำลังมาก ก็ให้ผลก่อน ฉะนั้นเราจะต้องเรียนเรื่องกรรม ให้ชัดเจนอีกทีหนึ่ง ปาริเฉทที่5นี่ที่เราเรียนอยู่นี่ปาริเฉทที่2เรียนรู้เรื่องปัญญาปัญญาไปรู้แจ้งเรื่องกรรมเรื่องผลของกรรมกรรมที่พิสดาร ละเอียดถี่ถ้วนเนี่ยรอเราเรียนอยู่ในปาริเฉทที่5ปาริเฉทที่5นะฮะ เรียนเรื่องจิตซะก่อน รู้เรื่องจิตทั้งหมด จิตทั้งหมดมีเท่าไหร่ครับ89หรือ121ทำไมต้องมีหรือด้วย จิตทั้งหมดมี89นะ หรือ121ไอ้ที่หรือเนี่ยก็เป็นเรื่องของฌาน นะ ฌานเนี่ยมี5ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานปัญจมฌาน นะปัญจมฌาน ฉะนั้นเมื่อฌานมี5มรรค มี4นะฮะ โสดาปัตติมรรคสกทาคามิมรรคอนาคามิมรรคอรหัตตมรรค4นะโสดาปัตติมรรค ไปคูณด้วยองค์ฌาน นะฮะโสดาปัตติมรรคมี1ไปคูณด้วยองค์ฌานโสดาปัตติมรรคจึงมี5ค่ะมี5โสดาปัตติมรรคมีถึง5 5 4ก็20มรรค20ผล20รวมเป็น80รวมเป็น40รวมเป็น40 89มาบวกอีก40เป็นเท่าไหร่ฮะ121ใช่ไหมฮะ นะฮะ ดังนั้นเรื่องรายละเอียดของเรื่องจิต ที่มันมีมากก็เนื่องจากว่า ฌานที่จะเกิดในการอริยมรรคนั่นเองนะครับ
ต้อง
นะ
อาจารย์ครับต้อง81ครับบวกกับ40เพราะว่า8นั้นเรามาเป็น40ครับ
ค่าถูกต้องฮะ นาโลกียจิตนะมี81โลกุตตรจิต4หรือ20ไง4หรือ20แต่4ก็คือมรรคจิต4ผลจิต4นะรวมเป็น8ครับ อ้าวตกลง เราเรียนจิตจะให้ครบ121ตอนนี้จบหมดแล้วนะฮะจิตนะ ทบทวนมาหรือเปล่าครับ จิต89เนี่ย มีอกุศลจิตเท่าไหร่ฮะ12มหากุศลจิตเท่าไหร่ มหากุศลจิต8นะ มหาวิบาก มหากิริยา8 8 3เป็น24กามาวจรจิตมี กามาวจรจิต กามาวจรโสภณจิต24นะฮะ แล้วก็มหคตาจิตมี อารูปาวจรจิตมี15อารูปาวจรจิตมี12โลกุตรจิตมี8หรือ40นี่คือหัวข้อนะฮะ หัวข้อ จับหลักไว้ อกุศลมี12มหากุศลมี8นะฮะ มหาวิบาก8มหากริยา8นี่คือกามาวจระโสภณจิต24 8 3ก็24จากนั้นก็เป็นรูปาวจรจิต15ใช่ไหม อารูปาวจรจิตมี12โลกุตรจิต8หรือ40ทั้งหมดมีแค่นี้ จิตนะฮะ เจตสิกนะครับ เจตสิกมีทั้งหมด52เจตสิก52เราเรียนจบแล้วใช่ไหมครับ เรียนจบแล้วนะฮะ ลืมหมดแล้วยังครับ โดนน้ำท่วมก็ลืมหมดเลย <laughs> ละเว้นไปสักกี่อาทิตย์นะฮะ หลายอาทิตย์นะฮะ น่าเป็นห่วงนะฮะ อ้าว เจตสิกคืออะไร เจตสิกคือ นามธรรม ที่ประกอบกับจิตปรุงแต่งจิต ทำให้จิตเป็นกุศลก็ได้เป็นอกุศลก็ได้นะ นี่ครับ จากนั้นก็ เราเรียกกันว่าเจตสิกเพราะเป็นนามธรรมที่ประกอบกับจิตปรุงแต่งจิต จิตจะเกิดขึ้นรู้อารมณ์ได้ก็เพราะมีเจตสิกประกอบและก็ปรุงแต่ง การประกอบปรุงแต่งก็คือการทำงาน การทำงานให้กับจิตนั่นเองนะครับ ผมเคยตั้ง ข้อเปรียบเทียบไว้ มีเรืออยู่หนึ่งลำ นะฮะ มีเรืออยู่หนึ่งลำเรือสมัยก่อนเนี่ย นะ แล้วก็มีคนพายอยู่10 คน หรือ7 คนก็ได้ ใช่ไหม ลำพังเรืออย่างเดียวเล่นไปได้ไหม ไม่ได้ นะฮะ ต้องมีฝีพาย ทำให้เรือแล่นไป ฉะนั้นเรือเนี่ยทำหน้าที่แล่น ส่วนฝีพายก็ทำหน้าที่ให้เรือเนี่ยแล่น นะเปรียบไปอย่างเนี้ย ฉะนั้น ลองนั่งจินตนาการดูนะฮะลำพังเรือเนี่ยแล่นไปไหนไม่ได้ นะและคน7 คนถ้าไม่มีเรือมันก็แล่นไปไม่ได้เหมือนกันนะ ฉะนั้นคน7 คนนี่ก็ประกอบกับจิตปรุงแต่งจิตชั้นใดก็เหมือนกันนะประกอบกับเรือทำงานให้กับเรือเรือจึงแล่นไปได้ชั้นใดก็ชั้นนั้นเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น ภาวะของจิตใจ ก็เปรียบเหมือนเรือข้ามฟากต้องมีฝีพาย ภาวะจิตใจก็ต้องมีเจตสิกประกอบปรุงแต่ง ให้เกิดการรู้อารมณ์ ถ้าไม่มีเจตสิกประกอบปรุงแต่งจิตก็เกิดขึ้นไม่ได้การรู้อารมณ์ก็มีไม่ได้ เพราะมีจิต เพราะมีเจตสิก เจตสิกประกอบปรุงแต่งกับจิตเมื่อไรจิตก็รู้อารมณ์ได้ทันทีเมื่อนั้น เพราะฉะนั้น ให้เราจับหลักไว้ตรงนี้ เจตสิกก็คือนามธรรม ที่ทำหน้าที่ประกอบกับจิตปรุงแต่งจิตถ้าฟังเทปเก่าๆคำบรรยายเก่าๆจิตคือธรรมชาติที่รู้อารมณ์ เจตสิกคือธรรมชาติที่ประกอบกับจิตปรุงแต่งจิตใช่ไหมฮะ นั่นคือเรียนโดยที่ ไม่ได้ค้นคว้าเรียนตามตำรา นี่ครับ เรียนตามตำรา ไม่ได้เรียนตามเหตุผล เรียนตามตำราจิตคือธรรมชาติที่รู้อารมณ์เจตสิกคือธรรมชาติที่ประกอบกับจิตปรุงแต่งจิตพอมาค้นคว้าหาเหตุผล ก็ปรากฏว่า พระพุทธเจ้าไม่ได้แสดงธรรมชาติไว้ตรงไหนเลย นี่ครับ มาเรียนธรรมจักรกับวัตนสูตร จึงได้เกิดความฉุกคิดขึ้นมาเอ๊ะ เราบรรยายว่าจิตคือธรรมชาติที่รู้อารมณ์เจตสิกคือธรรมชาติที่ประกอบกับจิตปรุงแต่งจิต พอมาเรียนธรรมจักรกับวัตนสูตรนะ ผลปรากฏว่าพุทธเจ้าไม่ได้แสดงไว้ตรงไหนเลย ธรรมชาติไม่มีเลยครับ พระพุทธเจ้าแสดงของจริงมีจริงไม่ใช่ธรรมชาตินะครับ ของจริงมีจริงที่พระเจ้าทรงแสดงนั่นคืออะไรฮะ ขันธ์ห้า ขันธ์ห้าเนี่ยเป็นของจริงมีจริงนะเหตุให้เกิดขันธ์ห้าก็เป็นของจริงมีจริงนะความดับของขันธ์ห้าก็เป็นของจริงมีจริงนะ หน้าทางปฏิบัติที่จะไปดับขันธ์ห้าก็เป็นของจริงมีจริงนะ เนี่ย ผลปรากฏว่าไม่มีธรรมชาติเลยครับ ขันธ์ห้ามีอะไรบ้างครับรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นี่ของจริงมีจริงรูปก็ไม่ได้เป็นธรรมชาติ ทั้งห้าเนี่ยมีสภาวะอยู่สองอย่างคือสภาวะที่เป็นรูปกับสภาวะที่เป็นนาม เพราะฉะนั้น จึงได้ฉุกคิดขึ้นมาว่าเราสอนผิดหรือเปล่า ผิดแน่นอน แต่เสียดาย อยากจะไปเอาเทปเนี่ยเผาทิ้งให้หมดนะ เสียดาย จริงๆนะฮะ เมื่อวานเนี่ย นะเอาคำบรรยายเรื่องเหตุ เอาคำบรรยายเรื่องเหตุเปิดให้ฟังใช่ไหมตอนเช้าเมื่อวานเนี่ย เรามีโทรศัพท์มาจากนครสวรรค์อาจารย์เนี่ย ที่เปิดเมื่อกี้เนี่ย <laughs> มันมีไหมบอกมีสิ <laughs> อยู่ในเรื่องอะไรบอกอยู่ในเรื่องเหตุหก ผมโทรไปแล้วนะที่สำนักงานไม่มีใครรับเลยผมใครจะรับเลยตอนนี้เขายังไม่ตื่นกันเลย <laughs> แหม พอจบรายการปุ๊บโทรเขาสำนักงานเลย <laughs> อยากได้ แต่คำบรรยายเรื่องนี้มีอะไรฮะ ในเหตุคือธรรมชาติให้เกิดผลผลคือธรรมชาติที่เกิดจากเหตุ นะจิตคือธรรมชาติที่รู้อารมณ์ <laughs> ใช่ไหมอารมณ์คือธรรมชาติที่ถูกจิตรู้ มีธรรมชาติทั้งหมดเลย อยากจะเผาทิ้งจังเลย แต่ว่าเสียดาย ก็เลยฝากไว้ทุกท่านที่ฟังนะฮะ ให้เปลี่ยนซะ เหตุนะคือสิ่งที่ทำให้เกิดผล ผลก็คือสิ่งที่เกิดจากเหตุไม่ใช่ธรรมชาตินะ จิตคือ นามธรรมที่ทำหน้าที่รู้อารมณ์ อารมณ์คือสิ่งที่ จิตเข้าไปรู้นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ ช่วยกันเปลี่ยนซะหน่อย นะผมจึงต้องเน้นเอาไงนะ เน้นเอาว่า ธรรมชาติ นะฮะ ให้เราได้เข้าใจเป็นคำพูดที่เราหยิบยกกันขึ้นมาใหม่ ถ้าพระพุทธเจ้าไม่ได้ตัดไปตรงไหนเลยธรรมชาติไม่มีเลยนะครับ ผมพยายามหาดูแต่พระพุทธเจ้าตัดเรื่องธรรมตา ธรรมตา ธรรมตาเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็เป็นธรรมดา ธรรมตาฮะภาษาธรรมะนะภาษาพระพุทธเจ้าธรรมตาครับ พอมาเป็นภาษาไทยเป็นธรรมดา ธรรมดากับธรรมชาติไม่เหมือนกัน นะท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณสมพิษพิมลสิริรับเป็นเจ้าภาพในคืนนี้นะครับขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับ แล้วก็คืนนี้เวลาหมดนะต้องติดตามรับฟังกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของผู้ช่วยศาสตราจารย์ปณิดาสิริอุ่นวิเชษฐ์และครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้เวลาหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณสมพิษพิมลสิริและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง